ข้อควรระวังสำหรับมือใหม่ผู้ที่เคยเพิ่งมีรถ กลัวไปหมดเลย กลัวออกถนนแล้วไปจังแบบนู้นแบบนี้กลัวไปหมดเลย มีคำถามเต็มในหัวหมดเลยครับเราจะทำยังไงดี เราจะกล้าขับรถออกไปบนถนนดีไหม หรือจะยังไงเราจะขับยังไงให้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่อะไรต่างๆเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบมาให้กับทุกคนได้ฟังกันครับ โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดหัวใจนะครับแล้วกดคอมเมนต์แล้วก็กดบันทึกให้หน่อยนะครับ อย่ารอช้ากันเลย ไปชมกันเลยครับ โอเค ก็ ข้อควรระวังนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเคยมีรถยนต์เนาะรวมถึงตัวของผมด้วยแต่ก่อนเนาะผมก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ แบบว่ามันกล้าๆเกรงๆกลัวๆไปหมดเลย แบบว่าจะออกถนนทีเนี่ยมันไม่รู้มันจะดูกันยังไงอ่ะไม่รู้ว่าเราจะขับยังไงให้เขาพอใจ หรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย คือมันระแวงไปหมดนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับคนที่เป็นมือใหม่เนาะเพิ่งจะเคยมีรถ หรือว่าเพิ่งจะเคยออกถนน หรือว่าเพิ่งจะจับรถครั้งแรกนะครับ เป็นรถยนต์เนาะ โอเค หลายคนที่เพิ่งจะมีรถก็คงจะคิดเช่นเดียวกันนะครับว่าการขับรถนั้นเป็นอะไรที่ ไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแค่ขับไปบนถนนเพียงเท่านั้นก็เป็นอันใช้ได้แล้ว แต่จริงๆนะครับมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ซึ่งความคิดแบบนั้นน่ะก็เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดและอันตรายกับคนรอบตัว โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ถนนท้องถนนร่วมกับคุณในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งที่คุณจะควรเรียนรู้นะครับ เรียนรู้เพิ่มเติม นั่นก็คือมารยาทบนท้องถนน โอเค ที่สามารถเรียกได้ว่าจะช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ บนท้องถนนได้ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว ถ้าหากคุณปฏิบัติตามอย่างถูกต้องและเคร่งครัด ของคุณอย่างจริงจังแล้วนะครับ รับประกันได้เลยนะครับว่า จะปลอดภัยแล้วก็เป็นประโยชน์กับคุณอย่างแน่นอนเลย การขับรถแบบมีมารยาท สำหรับมือใหม่นะครับ เป็นอย่างไร มารยาทเกี่ยวกับการขับรถสำหรับมือใหม่ เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้อง ทำความเข้าใจและก็ระวังให้มากนะครับ และควรทำความเข้าใจก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1 พยายามรักษาเลนของตัวเองนะครับ ก็ไม่กิน เลน หรือว่าข้ามเลน ตรงที่มันเป็นเส้นกลางๆสีขาวๆครับ ก็ไม่ไปชิดมาก เพราะว่าเวลาเขาสวนมามันจะเฉี่ยวกันนะครับ ไม่ ไม่ไปชิดเลนทางฝั่งนี้มากนะครับ พยายามอยู่ในเลนของตัวเองแล้วก็ ไม่ควรขับรถโดยประมาทนะครับอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วเนาะ2ไม่ควรพยายามขับรถเร็วมาก จนเกินไปเพราะในบางครั้งรถคันข้างหน้าอาจจะ เบรกแตกหรืออาจจะมีปัญหาอะไรนะครับผมที่ไม่ได้เกิดกับเรา นะ จะเบรกอย่างกระทันหันซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างง่ายและไม่รู้ตัว นะครับ3ถ้าหาก เราขับรถช้าเราก็ควรจะชิดซ้าย นะครับ นี่ก็เป็น สิ่งที่เรารู้ดีกันแล้วเนาะเวลาเราจะออกต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนอ่ะเราขับช้าเราก็ ชิดซ้ายหรือว่าถ้ามองกระจกหลังเนี่ยเราก็ต้องหูตาไวนะ ส่วนตัวผมจะชอบมองกระจกหลังบ่อย ชอบมองกระจกหลังชอบมองกระจกซ้ายกระจกขวา ดูว่าจะมีคันไหนมาเร็วๆแรงๆไหมผมก็จะ ออกซ้ายให้เขาเขาก็จะแซงไปหรือว่าตบไฟซ้ายให้เขาบ่งบอกว่าคุณแซงไปได้นะ ผมหลบให้คุณแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ควรจะชิดซ้ายนะครับในประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นมารยาทอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโอเคข้อต่อไป4เนาะเมื่อทำการเปลี่ยนเลนคุณจะต้องเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับทุกครั้งเลยนะครับผมอันนี้มันก็เป็นชั้นเชิงแล้วก็บริบทของกฎหมายเนาะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะดูลักษณะการเปิดไฟเลี้ยวนะครับในระยะ30เมตรหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีรถที่สวนมาหรือว่ารถที่ขับตามหลังเขาจะมีกล้องบันทึกเนาะเขาจะเอาไปเป็นหลักฐานได้นะครับว่าเราเปิดก่อน 20-30 เมตรหรือว่า10 เมตรอะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วทีเนี้ย มันจะขึ้นอยู่กับว่าใครนะเป็นคนครองเลนนั้นก่อนเนาะสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุเนาะ เขาจะใช้รถคันนั้นครองเลนก่อน คันนั้นโอเคมันว่าจะถูกเยอะ จะมีเปอร์เซ็นต์ถูกกว่านะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนเลนก็ควรเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ตัวท่านเองและรถทุกคันที่จะใช้ทางร่วมกันบนท้องถนน นะครับในปัจจุบัน คุณควรใช้ประโยชน์จากกระจกทุกด้านบนรถยนต์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่ก็จริงนะ ผมส่วนตัวผมก็เป็นเหมือนกัน มองแบบเป็นไก่เลยนะครับ <laughs> มองแบบเป็นไก่เลยเวลาขี่รถเนี่ยมองซ้ายมองขวามองกระจกหลังมันคือมันคนมัน บางคนมันก็เป็นคนขับรถเร็ว นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปอีท่าไหนมันก็เลยจำเป็นต้องมองซ้ายมองขวามองกระจกหลังเนี่ยตาไวๆหน่อย อ่ะ ก็คือสิ่งเนี้ย เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยในการมองและสังเกตทิศทางรอบตัวได้ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกระจกมองหลังกระจกมองข้างซ้ายขวาไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายทางด้านขวาถ้าหากคุณต้องการ สังเกตคุณก็มองบ่อยๆนะครับแล้วก็คาดคะเนอย่างเหมาะสมคุณก็จะสามารถขับขี่และ ใช้รถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัยเลี้ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับขอแนะนำให้คุณนั้นพยายาม มองดูยานพาหนะ ระยะพื้นที่รอบๆตัวในการขับขี่ไปตามจุดต่างๆที่คุณต้องการทุกครั้ง ซึ่งกระจกเหล่านี้ สามารถช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำเนาะ โอเค ข้อต่อมานะครับ การขับขี่รถในระยะที่ปลอดภัย และควบคุมได้ง่าย มากที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับ ความเร็วสูงสุดไม่ควรเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เข้าใจกันดีเนาะ มันก็จะอยู่ในระยะเบรกที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ผู้ที่เป็นมือใหม่และเพิ่งหัดขับรถยนต์มาไม่นาน ซึ่งความเร็วระดับนี้ถือว่าเป็นความเร็วที่ ค่อนข้างสูงมันก็สูงจริงนะสำหรับมือใหม่ คือมือใหม่เนี่ยประมาณ 50-60 นี่ก็ถือว่าสูงนะ ส่วนตัวผมที่ผมขับเนาะ เพราะว่าเราเก่งไง เรากลัวไปหมด เราจินตนาการในหัวเต็มไปหมดเลย <laughs> เคยเป็นไหมครับผมว่าใครเคยเป็นคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคอมเมนต์ว่าเป็นยังไง ขับรถยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค และแน่นอนว่ายังเป็นความเร็วที่เหมาะกับการเดินทางระยะไกลนะครับ 80 เนี่ย แน่นอนว่าผู้ขับขี่มือใหม่ ถ้าหากขับในตัวพื้นที่ชุมชนก็จะลดความเร็วลงมาให้อยู่ในระยะของกฎหมายนั่นก็คือ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ และในบางพื้นที่ก็จะเหลือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณก็ควรที่จะทำความเข้าใจไว้ด้วย นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเขตชุมชน แล้วเขาก็จะใช้เส้นทึบเส้นปะเส้นอะไรนั่นแหละตัดสินคุณนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงทางด้านอันตรายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ สรุปก็คือข้อมูลที่น่าสนใจกับการขับขี่ในปัจจุบันเนาะ ในการขับขี่รถยนต์ของมือใหม่นั้นให้ปลอดภัย และไม่เป็นอันตรายต่อผู้คนที่ขับรถยนต์ท่านอื่นบนท้องถนนเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมาก และสิ่งเหล่านี้คือลักษณะการขับขี่ที่สำคัญอย่างมาก ถ้าหากทุกท่านทำได้แบบนี้นะครับ รับประกันได้เลยว่าอุบัติเหตุจะลดน้อยลงและก็ไม่เกิดอย่างแน่นอน ปลอดภัยหายห่วง 100% นะครับผม โอเค เป็นยังไงบ้างครับ สิ่งที่ผมได้มาแบ่งปันแล้วก็ แชร์ประสบการณ์ไปเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน น้าๆน้องๆ ลุงๆ เพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อย โอเคสำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสอสันก็กราบลาขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย